วิธีการของผู้ที่เลื่อนระดับขึ้นไปแล้วใช้ในการปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำๆที่ห้อมล้อมพวกเขาอยู่ สำหรับใครที่กำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการต่อประสานกับคุณลักษณะที่สูงส่งกว่าของตัวเองอยู่นั้น สิ่งสำคัญที่พวกคุณต้องทำก็คือการกลายไปเป็นคุณลักษณะที่สูงส่งกว่าที่อาจทำให้พวกคุณได้พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณลักษณะที่ไม่ใช่สิ่งดีงามสูงสุดที่มีอยู่ในตัวของพวกคุณแต่ละคนได้โผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวด้วยตัวของมันเองที่จะได้รับการยอมรับ การเรียนรู้ การอวยพรให้ แล้วก็เพื่อที่จะถูกปลดปล่อยไป ซึ่งหากพวกคุณคนใดได้เป็นอิสระจากคุณลักษณะต่างๆที่ซุกซ่อนอยู่ในทุกๆเซลล์ของคุณแล้ว สิ่งที่ทำต่อมาก็คือการฝึกให้อภัยตัวเองและผู้อื่นที่ได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์เกี่ยวข้องโยงใยในชีวิตของพวกคุณ ทั้งในภพชาตินี้และรวมถึงภพชาติอื่นๆด้วย ที่อาจจะโผล่ขึ้นมาในชีวิตประจำวัน หรือในความทรงจำของพวกคุณ ในระหว่างที่ยังอยู่ในกระบวนการนี้ ดังนั้น จงอย่ายอมแพ้กับกระบวนการนี้เพียงเพราะมีผู้คนรอบข้างของพวกคุณเลือกที่จะแสดงออกมาในวิถีทางที่ไม่ใช่วิถีทางของความศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น จงอวยพรให้กับทุกสิ่งทุกอย่างและให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวของพวกคุณ จงปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปเท่าที่พวกคุณจะทำได้ จงปล่อยให้สัญชาตญาณได้เป็นผู้นำทางของพวกคุณไปในระหว่างช่วงเวลาแห่งการทดสอบนี้ จงปล่อยให้ความรัก ความเมตตา กลายมาเป็นคำสร้อยที่ถูกกล่าวซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาในกระบวนการทางความคิดของพวกคุณเอง ซึ่งทั้งหมดนี้คือวิธีการที่พวกเราผู้ซึ่งเลื่อนระดับขึ้นไปแล้วได้เคยใช้เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำๆทั้งหลายทั้งปวงที่ห้อมล้อมพวกเราอยู่ในเวลานั้น หมายเหตุ คำว่าคุณลักษณะ หมายถึง ความดี ความชั่วทั้งหลาย ที่หลอมรวมกันขึ้นมาเป็นตัวตนของเรา แต่อีกนัยยะหนึ่งมันก็หมายถึงตัวตนที่อยู่ในเวอร์ชั่นอื่นๆ หรือมิติอื่นๆ หรือโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆของเราเองก็ได้ด้วยนะครับ จากผู้แปลนะคะ ทุกๆวันที่พวกคุณลืมตาตื่นขึ้นมา มันจะไม่เป็นการดีกว่าหรือ ถ้าหากจะได้จับมือกับพระผู้เป็นเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเดินบนเส้นทางชีวิตนี้ไปในวันนั้นๆ ด้วยความสมดุล และด้วยภูมิปัญญาอันล้ำลึก นี่แหละคือความเชื่อของ New Age ละ นั่นแหละคือความเชื่อของปรัชญาลึกลับละ ซึ่งก็คือการเชื่อมต่อกับพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเอง การติดต่อกับ Higher Self ของตัวคุณเอง จะสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในตัวของพวกคุณ และยังจะช่วยให้พวกคุณมีความสมดุลกับคนอื่นๆอีกด้วย Higher Self ก็คือกุญแจสำคัญ มันมีระบบที่เต็มไปด้วยกุศลเจตนาอยู่ระบบหนึ่ง ที่รักพวกคุณมาก และมองพวกคุณเหมือนอย่างที่พวกคุณมองดูลูกหลานของตัวเองนั่นแหละ นั่นก็เพราะว่าตอนที่พวกคุณมายังดาวเคราะห์โลกดวงนี้ คุณได้หลุดออกมาจากเป็นอิสระจากพวกเราแล้ว และนั่นคือทางเลือกเสรีของพวกคุณ และพวกคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ ในฐานะที่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้า ฉันขอให้คุณได้แยกตัวเองออกมาจากตัวฉันเอง และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าฉันเป็นใคร มันเป็นภารกิจแบบไหนกันนะ แต่พวกคุณก็ได้ทำมันมาแล้วอย่างเป็นอิสระ และอย่างง่ายดาย แล้วก็ทำมานานแล้วด้วย คราวนี้พวกคุณรู้แล้วใช่ไหม ฉันทึ่งในตัวพวกคุณมากแค่ไหน และตอนนี้พวกคุณก็มาอยู่ในจุดสำคัญของพลังงานแห่งการวิวัฒนาการแล้ว เรากำลังพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณและตัวตนที่สูงกว่า Higher Self และพวกเราก็พูดถึงเรื่องทวยเทพและเหล่าผู้นำทาง ทั้งหมดนี้ที่เรากำลังพูดกัน การให้บริการของพวกคุณไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นที่นี่ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มบนดาวเคราะห์ดวงนี้หรอกนะ แต่ว่าพวกคุณได้ให้บริการมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานมากแล้ว ในข้อความที่พวกคุณได้ฟังกันนี้ ดาวเคราะห์โลกของพวกคุณ อย่างที่พวกคุณได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้ คือหนึ่งในดาวเคราะห์จำนวนมากมายก่ายกอง ที่พวกคุณก็ได้เคยให้บริการ ที่พวกคุณได้เคยไปใช้บริการมาก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อพวกคุณได้ยินข้อความเหล่านี้ ได้ยินเสียงอ่านเหล่านี้ คุณจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่สั่นสะเทือนถึงความจริงข้างใน ที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่พวกคุณได้เคยพบเจอในภพชาตินี้ ที่รักทั้งหลาย นั่นก็เพราะว่าพวกคุณจดจำพวกเราได้ แต่ไม่ใช่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้หรอกนะ เพราะว่าพวกคุณได้เคยผ่านกระบวนการนี้มาก่อนแล้ว ได้อยู่มาโดยตลอด และพวกคุณก็รู้ว่าฉันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับพวกคุณ และพวกคุณก็รู้ว่าฉันรักพวกคุณด้วย พวกคุณเคยรู้ว่าฉันได้เคยส่งข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารเฉพาะที่นำพาคุณงามความดีมาสู่ชีวิตของพวกคุณทั้งสิ้น และพวกคุณก็เชื่อใจฉันด้วย สำหรับพวกคุณบางคนแล้ว สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนดาวเคราะห์ดวงแล้วดวงเล่า คราวนี้ มิอาจจะเป็นความทรงจำที่อยู่ในบันทึกแห่งฟ้าของตัวคุณเอง ซึ่งจิตวิญญาณเก่าแก่บางดวงที่อยู่ที่นี่ และรวมถึงผู้ที่กำลังฟัง และกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ด้วยก็รู้ดี และบางคนก็กำลังฟังการสื่อสาร สามารถอธิบายได้ว่า ทำไมพวกคุณถึงได้ฟังข้อความนี้ ถึงได้อ่านหนังสือนี้ ฟังถ้อยคำเหล่านี้ ถ้อยคำในนั้น มันจึงเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกระโดดออกมาจากหน้ากระดาษ จนทำให้พวกคุณรู้สึกถึงมันด้วยหัวใจ จนทำให้พวกคุณบางคนถึงกับร้องไห้ออกมา แต่ว่ามันไม่ใช่ร้องไห้เพราะว่าเนื้อหาของมันหรอกนะ แต่ร้องไห้เพราะรู้สึกว่าจดจำอะไรบางอย่างได้ต่างหากล่ะ จิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลายเอ๋ย รวมถึงผู้ที่กำลังฟัง ที่กำลังอ่านข้อความนี้อยู่ พวกคุณได้เคยใช้ชีวิตภพชาติแล้วภพชาติเล่าอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้มานานมากแล้ว จนพวกคุณก็คุ้นเคยกับมันแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้พวกคุณก็เคยไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นมาแล้วนะ และก่อนหน้านั้นก็ยังมีอีกนะ และก่อนหน้านั้นอีก และก็ยังก่อนหน้านั้นอีก ก็ยังมีอีกนะ เพราะว่าพวกคุณคือส่วนหนึ่งของแหล่งกำเนิดแห่งการสร้างสรรค์ และพวกคุณก็คือส่วนหนึ่งของระบบที่สวยสดงดงามระบบหนึ่ง พวกคุณทุกๆคนเลย เพราะพวกคุณคือจิตวิญญาณ เป็นคำที่มนุษย์ใช้กันโดยทั่วไป ในระบบความเชื่อด้านจิตวิญญาณบางระบบก็เชื่อว่าจิตวิญญาณมาอยู่บนโลกนี้ มาอยู่ในดาวเคราะห์โลกใบนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็จะไม่มาอยู่อีกเลย ส่วนระบบความเชื่ออื่นๆก็จะเชื่อว่าจิตวิญญาณที่มาเกิดบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เกิดมาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนที่เหมือนกันของทุกๆระบบความเชื่อก็คือ จิตวิญญาณคือส่วนที่เป็นของพระเจ้า ก็อด ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ